คือทางน้ำทิ้ง ทางน้ำทิ้งเป็นตัวบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ของคนในบ้าน และเป็นตัวบ่งบอกถึงการสะสมพลังงานอิมที่ไม่ดีของบ้าน ที่มีผลกับความรักความสัมพันธ์รวมถึงสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นบ้านที่มีทางน้ำทิ้งรางน้ำทางน้ำทิ้งของน้ำฝน คุณควรไปดูให้เรียบร้อยโดยเฉพาะรางน้ำที่อยู่รอบหลังคา อย่าให้มีใบไม้หรือขยะลงไปตัน การที่ใบไม้หรือขยะลงไปตันที่ทางน้ำมันจะเปรียบประดุจว่าสร้างความรักความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่ในบ้านหรือความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างวัยไม่ดีคุณควรจะตรวจสอบแก้ไขทางน้ำทิ้งทุกประเภทในบ้านให้มันใช้งานได้แล้วไม่อุดตันมันจะสร้างความรักความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมกับจังหวะและโอกาสความรักความสัมพันธ์ทั้งเจ้านายและบุคคลรอบข้างภายนอกด้วยให้ท่านไปทำการตรวจสอบทุกข้อที่เราพูดถึงใน อี พี ความรัก แล้วทำการแก้ไขในจุดที่ท่านโดน มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีจนถึงขั้นท่านจะพบกับความอัศจรรย์ในวิชาฮวงจุ้ยโดดเต๋าเหมาซานแน่นอน สวัสดี